นี่ค่ะทุกคนใครนะคะที่เป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำใช้มาหลายตัวใช้พวกสกินแคร์มาหลายตัวเนี่ยยังไม่เห็นผลนะคะ วันนี้แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะ วิตามิน Pine Bark นะคะแอมเนี่ยทานตัวเนี้ยมาเป็นประจำประมาณแบบไม่ต่ำกว่า 6 เดือนแล้วนะคะ เมื่อก่อนมีปัญหาแบบฝ้ากระจุดด่างดำแบบตรงเนี่ยตรงโหนกแก้มมาเยอะมากนะคะ ก็ใช้สกินแคร์หลายตัวเช่นกัน แม้กระทั่งสกินแคร์ตัวเองนะคะ บอกเลยว่าสกินแคร์ก็ช่วยได้ค่ะ แต่มันจะช่วยแค่ภายนอก แต่วันนี้ถ้าเราเป็นฝ้ากระเราต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยเป็นฝ้าแดดฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนเนี่ยมันมาจากข้างในเรานะคะ บางทีเราก็จำเป็นจะต้องดูแลจากข้างในของเรานะคะ ตัวนี้นะคะมีวิตามินซีเข้มข้นสูงมากนะคะ เป็น Pine Bark มีผลงานวิจัยนะคะ ทั่วโลกนะคะว่าช่วยลดเลือนพวกฝ้ากระได้จริงปรับสีผิวให้สว่างใสจากภายในจริง ๆนะคะ ทานตัวเนี้ยวันละแค่ 2 เม็ดราคานะคะ 1 กระปุกเนี่ยในราคาเพียง 390 บาทเท่านั้น แต่ใครซื้อ 2 กระปุกเอาไปเลย 500 บาท เซตนี้นะคะ 5 กระปุกค่ะ จ่ายแค่ 1,000 บาท บอกเลยว่าโปรใหญ่นะคะ ใครทานก็เห็นผลทานยังไงผิวก็ปัง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง